ยังมีลูกสาวไหม อ่ะให้พี่ ลูกสาวอายุเท่าไหร่6 ขวบ
ขวบค่ะ
ปกติไหม
ปกติค่ะ
ดื้อไหม
ไม่ดื้อค่ะ
โยมจะถามอะไรไหมชี
หนูอยากจะถามว่าหนูมีปัญหาอะไรตอนนี้รู้สึกทำอะไรก็ไม่ดีแล้วก็มีลูกก็แท้งบ่อย แล้วก็กับพ่อแม่ก็ทำแล้วก็รู้สึกท่าน ไม่เป็นที่ภูมิใจของท่านนะคะ
โยมแต่งงานโดยที่พ่อแม่ไม่พร้อม
เหรอคะ หมายถึงพ่อแม่ฝั่งเขาหรือฝั่งเราฝั่งเขาใช่ไหมเพราะตอนแต่งงานหนูก็หาเงินแต่งเอง
ใช่ นั่นน่ะมันเรื่องผิด
ทั้งสองคน ค่ะ
การแต่งงานถ้าโยมจะแต่งงานต้องเงินของฝ่ายผู้ชายเป็นฝ่ายมาขอ
ค่ะ ค่ะ
แต่โยมกลัวว่าการคบกันเนี้ยผู้ใหญ่ก็ไม่พอใจอยู่แล้วไม่ชอบอยู่แล้ว
หมายถึงฝั่งพ่อแม่หนูเหรอคะ
ใช่ตอนนี้โยมว่าเอากู้หน้าให้พ่อแม่เอาเงินที่โยมสะสมมานี่แหละเป็นเงินสินสอด
ค่ะ เป็นเงินที่หนูทำกับแฟนมาค่ะ
ใช่เป็นเงินสินสอดอันนี้ไม่ได้
ค่ะ อืม
แล้วก็พอเอาไปเป็นสินสอดเสร็จ
ค่ะ
แต่งงานเสร็จวันนั้นก็มีปัญหาอีกเรื่องเงิน
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ตรงนั้นน่ะมันส่งผลมาเป็นปัญหาปัจจุบัน
อืม
โยมมีลูกสาวลูกสาวโตไปนะโยมไม่ต้องเรียกแพง
ค่ะ
เพราะว่าการตกลงต่อรองกันในวันแต่งงานเนี่ยอย่างเช่นไปขอปุ๊บอะมาเท่าไหร่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วจะคืนให้
ค่ะ
ผู้ใหญ่พูดอย่างนี้มาเท่าไหร่ก็ได้แล้วจะคืนให้
ค่ะ
ทีนี้พอเอาเงินมาแล้วเนี่ย พอถ้าพ่อแม่ไม่คืนลูกเขยก็ว่าแม่ยายพ่อตาอีกหาว่างก
ค่ะ ค่ะ
แต่ความจริงแล้วเงินตรงเนี้ย แม่ยายพ่อตาต้องเก็บเอาไว้ดูแลเขาตอนยามเจ็บป่วย
ค่ะ
แต่สมัยนี้คืนให้หมดเลยคืนให้ลูกหมดเลยแล้วโยมก็ต้องมานั่งหมุนเงินอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้โยมทำไม่ถูกโยมมีกรรมเรื่องวันแต่งงาน
อ๋อค่ะ
แล้วตอนนี้พ่อแม่เราก็ไม่ได้ดูแลเราต้องไปดูแลคนอีกครอบครัวหนึ่ง
ใช่แต่ว่าหนูก็ทำงานกับพ่อแม่ทุกวันนะคะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เราไม่ได้ดูแลพ่อแม่เราไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
จากที่เราหาเงินแต่งงาน ตัวเองพ่อแม่ไม่ได้รับค่าน้ำนม แต่นี้ถ้าเกิดลูกสาวโยมโตขึ้นโยมจะเรียกค่าสินสอดเท่าไหร่
ก็แล้วแต่เขาจัดมาให้ค่ะ
แล้วแต่มาให้ไม่ได้โยมเรียกไปเลยถ้านี่ถ้าโยมแต่งงานนะ
อืม ค่ะ
โยมฟังเรื่องนี้ไว้นะถ้าพ่อแม่คืนเงินมาแล้ว ถ้าโยมมีความสามารถที่จะเอาเงินไปคืนเขาไม่ต้องตามจำนวนที่ก็วันที่แต่งงาน
ค่ะ
โยมรีบเอาไปคืนเขาถ้าเขายังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
เพราะอันนี้ผิดศีลข้อ3พ่อแม่ไม่ยินยอม
อืม
พอเขาไม่ยินยอมพอเขาไม่รับค่าน้ำนมมันส่งผลมาที่ชีวิตเราหาแต่เงิน
อืม
หาไม่ทันใช้
ค่ะ
แล้วก็ไปคืนแม่บอกว่าเนี่ยค่าน้ำนมวันนั้นแม่ไม่ได้เอา
อืมค่ะ
ถือว่าเป็นค่าน้ำนมแม่ต้องรับ
ค่ะ
แล้วพอเขารับแล้วเนี่ย ก็บอกสามีเราให้ขอขมาพ่อแม่เราด้วย
เขาเกลียดขี้หน้ามากเลยใช่
อันนี้ยาก
คือพ่อเนี่ยพ่อหนูเนี่ยอคติกับสามีมาก
ก็อคติติเพราะว่าสามียอมไปทวงตังคืน
เปล่าค่ะ คือเงินวันที่สินสอดที่ได้เขารู้ว่าเป็นเงินที่เราสองคนหาเงินทำกันมา แล้วก็เอามาเป็นเงินกองกลางสินสอด แม่เขาก็จะไม่เก็บสักบาทเลย เขาก็รู้
นั่นแหละเขาทำไม่ถูก เขาทำไม่ถูกเพราะสามีโยมก็กังวลว่าจะคืนหรือไม่คืน
อ๋อ
แต่นี้ถ้าเกิดว่าใครที่ลูกจะแต่งงานเงินที่เขาแห่มาเนี่ยต้องเก็บเอาไว้แล้วอยากจะให้ลูกอะไปเอาก้อนอื่นที่ไม่ใช่เงินที่เขาแห่มา
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ที่ก็มาโรยถั่วโรยงานเนี่ยให้เป็นมงคลกับบ่าวสาว
ค่ะ
บ่าวสาวจะได้เจริญแต่เงินเนี่ยแม่จะต้องแบกเข้าห้อง
อืม
แล้วถ้าอยากจะให้ลูกต้องเอาเงินกองอื่น ที่ไม่ใช่เงินที่เขาแห่มา นี่โยมมีลูกมีโยมผู้ชายมีลูกสาวไหม โอ้โชคดีไม่มีลูกสาว <laughs> ไม่มีลูกด้วยโชคดีมากถ้ามีลูกสาวไม่ต้องเรียกแพงโยม
ค่ะ
เรียกสัก300ก็พอ ทองหนัก300เท่าไหร่โยม
อ๋อ
ถ้าเป็นเครื่องประดับอะเจ้าสาวติดตัวไปได้ แต่ถ้าเป็นธนบัตรที่ใช้หนี้ได้ตามกฎหมายพ่อแม่ต้องเก็บเอาไว้
ค่ะ มีเรื่องนี้เรื่องเดียวเหรอคะ
เรื่องเดียวเท่านั้นเองโยม
แล้วทำไมหนูในส่วนหนูท้องอะค่ะแล้วหลุดทุกครั้งเลยค่ะอยากจะมีลูกอีกสักคนหนึ่งอะค่ะ
อย่ามีเลยโยม
เหรอคะ แล้วทานโทษนะคะคุณแม่คือตอนนี้หนูทำร้านอาหารนะคะ ตรงที่ที่หนูอยู่เนี่ยอีกปีหนึ่งจะหมดสัญญา แต่คราวนี้เนี่ยร้านมันอยู่ในตรอก เวลาเราดูเนี่ยคนเราต้องคอยชะเง้อมองลูกค้า เราก็เลยคิดว่าตอนเนี้ยเราไปติดต่อหาที่อื่นนะคะ แล้วเขาจะเรียกที่เนี่ยมันแพง
โยม นี่กรรมจากวันแต่งงานทั้งนั้นเลย
เหรอคะ
กรรมจากวันแต่งงานทั้งนั้นเลย ของที่เจ้าบ่าวแบกมา โยมจำของที่เจ้าบ่าวแบกมาได้ไหมพวกเรากระเบียดกระเสียนกันใช่ไหม แล้วของที่เอามาหมูก็ชิ้นนิดนึง
ไม่เห็นเลย
ชิ้นนิดเดียว มาแบบเป็นพิธีเท่านั้นเองแล้วพอเรามาเปิดร้านอาหาร ให้นางฝักเก่งขนาดไหนก็ไม่มีใครเข้าร้านโยม ฝากไปเถอะของวิเศษอะไรที่โยมมาไม่มีใครเข้าร้านโยมหรอกเพราะวันแต่งงานของโยมมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
นี่ถ้าเป็นไปได้โยมเอาเงินไปให้แม่โยม
ค่ะ
แล้วบอกเขาบอกว่าเนี่ยวันที่หนูแต่งงานแล้วแม่ไม่ได้เอาไว้ ให้เป็นค่าน้ำนมแล้วขอพรด้วย
ค่ะ
หนูจะทำมาหากินอะไรขอให้หนูเจริญ แต่เนี่ย
เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
เท่าไหร่ก็ได้โยมล้านสองล้านให้เขาไปเถอะ
<laughs> ยังมีไม่ถึงเลยค่ะแม่
เอาที่ไม่ลำบากอะโยม
ค่ะ
เพราะตามธรรมเนียมแล้วประเพณีแล้วต้องให้
ค่ะ
พ่อแม่ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเราจะให้ลูกเราก็อีกส่วนหนึ่งไม่ใช่ส่วนนี้
แล้วถ้าเกิดเราทำตรงนี้แล้วเราจะเปลี่ยนทำเลร้านอาหารมาอยู่ด้านหน้าตรงทำเลใหม่ที่หนูดูนี่ดีไหมคะ
โยมให้แม่โยมแล้วนะ
ค่ะ
สิ่งอะไรที่ดีๆนะจะมาอยู่กับตัวโยมหมดเลยอะ
ค่ะ
สาธุ